สิบ ตัวร้ายที่เราโคตรจะเกลียดจากเรื่องวันพีช episode ที่ สอง ตัวละครที่คุณโคตรเกลียดจะอยู่ใน rank นี้บ้างหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้กันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Shinobi หกสิบเก้า ในคลิปที่แล้วกับคลิป สิบ ตัวร้ายที่เราโคตรจะเกลียดในเรื่อง One Piece ก็จะมีอยู่หลายคนเลยนะครับ ที่พิมพ์กันเข้ามาว่า พี่ลืมตนนั้น พี่ลืมตนนี้ด้วย จริงๆ หลายๆ ตัวละครเนี่ยเราก็ลืมและคิดไม่ถึงจริงๆ นั่นแหละครับ แต่ก็มีบางตัวที่เราอุบเอาไว้ เพื่อที่จะได้มาทำใน episode ที่ สอง นี้นั่นเองแหมก็ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ว่า สิบ ตัวร้ายที่เราโคตรจะเกลียดในเรื่อง One Piece เนี่ย มันจะต้องมี episode ที่ สอง แบบนี้ด้วย คือตัวละครในเรื่อง One Piece มันก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แต่ละตัวเนี่ยมันก็มีมิติ มีหลายแง่มุมมากๆ อย่างตัวร้ายเนี่ย ผมก็ยังต้องมาถามตัวเองเลยครับว่า เฮ้ย นี่เราจะเกลียดตัวละครตัวนี้ลงจริงๆ ใช่ไหม แต่บางตัวเนี่ยอาจารย์โอดะแกก็สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้เราเกลียดพวกมันแบบเกลียดเกลียดเกลียดเข้าไปในกระดูกดำ ตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามาช่วยกันแสดงความคิดเห็น ช่วยชี้เป้าตัวละครที่เราเกลียดในคลิปที่แล้วกันด้วยนะครับ ไม่อย่างนั้นแล้วก็คลิปนี้คงไม่ได้เกิดมาแน่ๆ แต่ก่อนที่เราจะไปชมกันเนี่ย ผมก็มีสิ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กับตัวร้ายในเรื่อง One Piece มันนำเสนอให้เพื่อนๆได้รับรู้กันนะครับ และนั่นก็คือเกม yggdrachronicle เกมแนว Turn-Based อาร์ พี จี จากค่าย BonfireGathering ที่มีพ่อหมีอารมณ์ดี อย่างพี่โอ๊ตปราโมทเป็น ซี อี โอ และแม้จะเป็นเกมที่เพิ่งเปิดตัวได้ไม่นาน แต่ก็สามารถการันตีความสนุกได้ด้วยคะแนนเรตติ้งสูงถึง สี่จุดเก้า คะแนนใน App Store ในหมวดเกม Role Playing อันดับที่ สิบสาม แหม่ของเขาดีจริงๆฮะ มาแรงแซงทางโค้งกันเลยทีเดียว และที่พิเศษสุดก่อนใคร ช่วงนี้ภายในเกมเขาก็มีการจัดอีเวนต์สงกรานต์กันอยู่ด้วย ที่ก็จะมีของรางวัล login event แจกกันแบบช่ำๆ ทั้งตั๋วอัญเชิญวอลคิรีและอัญเชิญคู่หู สูงสุดถึง สิบ ใบ หรือจะเก็บสะสมหยดน้ำลึกลับ จากการทำ quest เพื่อไปแลกรับเศษตัวละคร เศษคู่หูในอีเวนต์ รวมถึงนำไปแลกไอเทมอื่นๆอีกมากมายเลยด้วย เป็นเกมที่แจกแหลก แจกปัง แจกจริง แบบไม่มีกั๊กสุดๆ ช่วงนี้ต้องรีบกอบโกยกันหน่อยนะครับ ช้าอดเดี๋ยวหมดเขตกันซะก่อนนะ เหล่าผู้เล่นสามารถเข้าร่วมอีเวนต์ไปร่วมสนุกกันได้แล้ววันนี้ จนถึงวันที่ สามสิบ เมษายนเท่านั้น แอบกระซิบเลยนะครับว่า ดาวน์โหลดเกมวันนี้ รับฟรีอัญเชิญตัวละคร หนึ่งร้อย ครั้งกันไปเลย สุ่มกันแบบจุกๆ หากใครพลาดเนี่ย เสียดายมากๆเลยนะ โหลดเลยที่ลิงก์ใต้ description เลยนะครับ ขายของกันไปเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปดู สิบ ตัวร้ายที่เราโคตรจะเกลียดในเรื่อง One Piece episode ที่ สอง กันเลยดีกว่าครับ เนซึมิ ทหารเรือหน้าตาเหมือนหนู ปรากฏตัวออกมาครั้งแรกที่หมู่บ้านโคโคยาชิ บ้านเกิดของ Nami ซึ่งเห็นอย่างนี้เจ้าหมอนี่เนี่ยก็มียศเป็นถึงนาวาเอกเลยนะครับ แต่กลับหากินแบบทุจริต โดยการรับส่วยจาก Arlong และได้รับการไหว้วานจาก Arlong นี่แหละครับ ให้สะกดรอยตาม Nami จนไปเจอเข้ากับสมบัติของ Nami ที่มีมูลค่ามากกว่าร้อยล้านเบรี และได้ใช้อำนาจความเป็นทหารเรือของตนเอง ยึดเงินทั้งหมดที่ Nami หามาได้ครับ แต่ในท้ายที่สุดแล้ว เนซึมิก็ถูกลูฟี่อัดจนหลับไปพร้อมๆกับพวกลูกน้องของเขา ซึ่งหลังจากนั้นก็เป็นเจ้าหมอนี่นี่แหละครับ ที่แจ้งวีรกรรมของลูฟี่ไปยังศูนย์บัญชาการใหญ่ของกองทัพเรือ ถึงการมีตัวตนอยู่ของลูฟี่ และกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง จนลูฟี่เนี่ยก็ได้รับค่าหัวเป็นครั้งแรกที่สูงถึง สามสิบ ล้านเบลีกันเลยทีเดียวครับ สแปดัม ชายคนนี้เป็นถึงลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของสแปดีน อดีตเสนาธิการของ ซี พี ไนน์ ที่เอกลักษณ์ของเจ้าหมอนี่เนี่ยก็คือเขาจะปิดบังหน้าครึ่งเสี้ยวของเขาด้วยหน้ากากครับ เหตุที่ต้องใส่หน้ากากนั่นก็เพราะว่าในอดีตเนี่ยตัวของสแปดัมเขาเคยใช้อุบาย เล่ห์เหลี่ยม บังคับให้คุณทอม นักต่อเรือผู้ที่เป็นอาจารย์ของ Franky มอบแบบแปลนของพูตัน อาวุธโบราณให้ตน เพื่อที่จะได้ไปเอาหน้า เอาความดีความชอบจากกองทัพ แต่ก็ถูกคุณทอมปฏิเสธไปครับ ตัวของสแปดัมเนี่ยเขาก็เลยเอาเรือรบที่ Franky เป็นคนสร้างขึ้น ซึ่ง Franky เนี่ยเขาก็สร้างขึ้นมาเล่นๆนะครับ แต่สแปดัมเนี่ยเขาก็เอาเรือลำนี้ไปโจมตีเรือของกองทัพ แล้วก็โยนความผิดให้กับคุณทอมและลูกศิษย์ จนคุณทอมเนี่ยถูกประหารชีวิต Franky ที่โกรธจัดจึงใช้กระบอกปืนหวดเข้าไปที่หน้าของสแปดัมจนเสียโฉม แหม่นี่แค่เกริ่นว่าทำไมเจ้าสแปดัมมันถึงใส่หน้ากากนะครับ ในวันพีชภาควอเตอร์เซเว่นก็เป็นเจ้าสแปดัมนี่แหละครับ ที่ให้คนไปจับตัว Nico robin มา แล้วก็ทำการซ้อมเธอ ฉุดกระชากลากถูอย่างหนักหน่วง จนต้องลงไปกองกับพื้น และพอกลุ่มหมวกฟางบุกเข้ามาถึงตัว สแปดัมก็เกิดอาการลุกลี้ลุกลน เผลอไปเปิดคำสั่ง Buster Call โจมตีเข้ามาที่ฐานของ เอ ดี เอส Lobby ของตัวเองจนพังพินาศย่อยยับ คือมันน่าแค้นตรงที่สแปดัมเนี่ยมันมากระทืบโรบินที่เป็นผู้หญิงนี่แหละครับ อารมณ์แบบดูไปก็แบบกำหมัดไปแหม่เอ็งจะเก่งอะไรกับผู้หญิงนักหนาวะ เก่งมากใช่ปะอะไรแบบนี้ครับ ที่ถ้าผมเป็นตัวละครในเรื่องวันพีซเนี่ยอาจจะพุ่งเข้าไปซัดหน้าเจ้าสแปดัมนี่แทนลูฟี่เลยก็ได้นะเนี่ย ฟ็อกซี่ กัปตันกลุ่มโจรสลัดฟ็อกซี่ เขาคนนี้ก็ได้เข้ามาท้าดวลกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางด้วยการแข่งขันเกม Devil Bat Fight ซึ่งก็ใช้ความชำนาญจากประสบการณ์ที่ยาวนาน เอาชนะกลุ่มหมวกฟางไปได้หลายเกมเลยล่ะครับ จนมาถึงเกมสุดท้ายที่ตัวของฟ็อกซี่เนี่ยเขาต้องเข้าต่อสู้กับลูฟี่ในการดวลเกมชกมวย ฟ็อกซี่ก็ได้ใช้พลังพิเศษจากผลปีศาจผลโนโลโนโล หรือผลเอื่อยเฉื่อยสร้างความลำบากความน่ารำคาญและความหมั่นไส้ให้กับลูฟี่และผู้อ่านอย่างเราแบบสุดๆด้วยเหตุนี้นี่แหละมั้งครับฟ็อกซี่เนี่ยเลยถูกคนดูช่องเราพิมพ์ชื่อเข้ามาเป็นอันดับต้นๆแล้วก็คอมเมนต์ถามกันเข้ามาว่าทำไมตัวของฟ็อกซี่เนี่ยถึงไม่ได้มีชื่ออยู่ใน list ในคลิปที่แล้วเลย <laughs> อีกเหตุผลหนึ่งเลยเนี่ยมันก็น่าจะเป็นการที่ตัวของฟ็อกซี่เนี่ยเขาใช้เกม Devil Back Fight นี้นี่แหละครับในการแย่งชิงเหล่าโจรสลัดฝีมือดีมาจากกลุ่มโจรสลัดกลุ่มอื่นๆซึ่งมันก็จะเหมือนกับการไปแยกแม่แยกลูกอะไรแบบนี้นะครับคือโจรสลัดแต่ละกลุ่มเนี่ยเขาก็จะมีความรักความผูกพันกันมาอยู่แล้วถ้าอยู่ๆต้องมาแยกย้ายกันไปโดยที่ไม่เต็มใจแบบนี้มันก็คงรู้สึกไม่ดีเอามากๆแน่ๆเลยใช่ไหมล่ะครับ ชูก้าเธอคนนี้ภายนอกดูเหมือนจะเป็นเด็กสาวที่หน้าตาน่ารักที่ชอบกินองุ่นแต่แท้ที่จริงแล้วเธอเป็นผู้ที่มีพลังพิเศษจากผลปีศาจที่น่ากลัวมากๆนั่นก็คือผลโฮบิโฮบิหรือผลของเล่นพลังพิเศษของมันก็คือการเปลี่ยนเป้าหมายให้กลายเป็นของเล่นและทุกคนที่รู้จักเป้าหมายนั้นก็จะลืมเลือนเข้าไปจนหมดสิ้นพลังนี้สร้างความลำบากและความเจ็บปวดใจอย่างแสนสาหัสให้กับประชาชนชาวเดสโรซาเป็นอย่างมากบางคนเนี่ยต้องทนเห็นคนรักไปมีชีวิตกับคนรักคนใหม่บางคนลูกเมียครอบครัวก็จำตัวเองไม่ได้ด้วยซ้ำก็มาจากตัวของโดฟามิงโกหนึ่งในอดีตเจ็ดเทพโจรสลัดที่ได้ใช้พลังนี้เข้าแทรกแซงปั่นป่วนเพื่อที่จะกอบโกยผลประโยชน์เข้ามาไว้ที่ตนเองซึ่งวิธีที่จะแก้คำสาปให้กับคนที่กลายเป็นของเล่นนี้ก็จำเป็นที่จะต้องโค่นตัวของชูก้าให้ได้เท่านั้นครับซึ่งคนที่สามารถทำหน้าที่ตรงนี้ได้นั้นก็คือตัวของก็อดอูซบของเรานี่เอง เก็กโคโมเรียอดีตหนึ่งในเจ็ดเทพโจรสลัดที่เรียกได้ว่าอาจจะเป็นตัวละครที่มีความเท่น้อยที่สุดและมีคนเฉยๆค่อนข้างไปในทางที่เกลียดมากที่สุดตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้ซึ่งก็อาจจะเป็นความทะเยอทะยานของโมเรียเองนี่แหละครับที่ทำให้ตัวของเขาทำอะไรที่เลวร้ายกับคนอื่นมากเกินไปเช่นสมัยที่เขายังหนุ่มๆเนี่ยก็ได้เข้าต่อสู้กับกลุ่มของไคโดเพื่อหวังที่จะขึ้นเป็นหนึ่งในสี่จักรพรรดิแทนมั้งแล้วก็มีความคิดที่จะใช้ตำแหน่งนี้ก้าวขึ้นไปเป็นเจ้าแห่งโจรสลัดแต่ก็ต้องมาแพ้ให้กับไคโดกันแบบยับยับจนเสียลูกน้องไปทั้งหมดครับต่อมาเนี่ยตัวของโมเรียเขาก็ได้บุกสู่ศาลวาโนะขุดศพของริวมะขึ้นมาใช้งานที่ก็จะเป็นเรื่องราวที่บีบหัวใจชาววาโนะเป็นอย่างมากครับต่อมาเนี่ยโมเรียก็ได้กลับมารวบรวมพวกพ้องโดยมาเริ่มที่ตัวของด็อกเตอร์ฮอกแบ็กยื่นข้อเสนอโดยการที่เขาจะคืนชีพให้กับสาวที่ฮอกแบ็กแอบชอบซึ่งก็จะเป็นการส่งต่อความทุกข์ให้กับร่างของสาวน้อยคนนั้นอีกนั่นทำให้ฮอกแบ็กได้เข้าร่วมมือกับโมเรียซ่องสุมกำลังพลเอาเงาของชาวเรือที่แล่นผ่านไปผ่านมามาใส่ไว้ที่ร่างศพที่ฮอกแบ็กเป็นคนสร้างขึ้นที่ก็จะสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้คนมากมายนับไม่ถ้วนแล้วเพื่อนๆล่ะครับเกลียดโมเรียด้วยเหตุผลอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนเรามาแวะชมสิ่งที่สวยงามกันก่อนสักครู่ เพราะเพื่อนๆจะไม่มีทางปฏิเสธความน่ารักของตัวละครในเกม yggdrachronicle ได้เลย เพราะเกมนี้เขามาพร้อมกับภาพกราฟิกตัวละครอนิเมะแห่งโลกแฟนตาซีสุดน่ารัก และเสียงพากย์ตัวละครสุดฟิน จากกองทัพนักพากย์ชาวญี่ปุ่นมืออาชีพ ที่วาดลวดลายกันแบบไม่ยั้ง ไม่ว่าจะเป็นแบบนี้
イザラ商団のサファイアだよ。
แบบนี้
フォールボスクの
หรือแบบนี้
戦慄の森。
บอกเลยว่าฟินสุดๆ นำทีมโดยน้องเอริกะ และผองเพื่อนวอลคิลลี่ ที่ผู้เล่นสามารถปรับแต่งออกแบบทีมของคุณได้ตามใจชอบ ใครชอบแบบไหน ก็สามารถหยิบตัวละครมาจัดทีมสุดแกร่งของตัวเองได้เลย นอกจากนี้ยังสามารถอัพ skill ตัวละครเพิ่มความแข็งแกร่ง และประสิทธิภาพในการต่อสู้ เพิ่มอัตราการชนะให้ทีมในแต่ละด่านได้อีกด้วยนะครับ มาร่วมออกผจญภัยไปกับเหล่าวอลคิลลี่ในโลกแฟนตาซีของ yggdrachronicle เรียนรู้เรื่องราวเบื้องลึกเบื้องหลังความเป็นมาของเหล่าสาวๆมากหน้าหลายตา พร้อมเปิดอาณาจักร map ใหม่ ดินแดนแห่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ใส่ความเป็นไทยมาแบบจัดเต็ม พร้อมให้คุณและเหล่าวอลคิลลี่ได้เข้าไปสำรวจ เพื่อพบเจอกับ monster ตัวใหม่ ที่ก็จะมีเฉพาะในเซิร์ฟเวอร์ไทยเท่านั้น สามารถโหลดได้แล้ววันนี้ ทั้งใน App Store และ Play Store เลยนะครับ โหลดเลย ร็อบรุจิ ครั้งแรกที่เราจะได้เห็น และได้รู้จักกับเจ้าหมอนี่เนี่ย มันก็จะเป็นช่วงภาควอเตอร์เซเว่นที่เขาก็จะแฝงตัวเข้ามาอยู่ในกลุ่มกาเลล่าคอมพานีที่ก็จะเป็นอู่ต่อเรือที่ใหญ่ และชำนาญงานมากที่สุดบนเกาะวอเตอร์เซเว่นความเนียนของรุจิก็คือ เขาก็จะทำตัวเป็นคนพูดไม่ได้ครับ และให้นกพิราบเป็นคนพูดแทน การแต่งตัวก็คือใส่เสื้อกล้าม กางเกงขากระบอกโสมๆใส่หมวก ซึ่งมารู้ตัวอีกทีว่ามันเป็นตัวร้ายเนี่ย ก็คือตอนที่รุจิเนี่ยเขาเฉลยตัวออกมาเองเลยนี่แหละครับ เรียกได้ว่าหลอกทุกคนได้อย่างแนบเนียนมากๆ คนที่เจ็บปวดกับเหตุการณ์นี้มากที่สุดเลยก็น่าจะเป็นพวกพ้องที่กาเลล่าคอมพานีและตัวของพอลลี่นี่แหละครับ ที่รักพวกพ้องเอามากๆเลย ซึ่งในฐานะคู่ต่อสู้ รุจิเนี่ยเขาก็ต่อสู้กับลูฟี่ได้แบบสูสีทุกครั้ง รวมถึงตอนล่าสุดที่ปะทะกันบนเกาะเอ็กเฮดด้วย แต่ที่ทำเอาผมหงุดหงิดมากๆเลยก็น่าจะเป็นตอนที่ตัวของรุจิเนี่ยเข้ามาอัดน้องเวก้าพังแอตลาสจนน็อกเลยนี่แหละครับ นี่เองทำน้องช็อตไปเลยนะ ซึ่งผมก็สะใจสุดๆเลยก็ตอนที่ตัวของโซโลเอาจริงครับล้มรุจิไปได้ในดาบเดียว แสดงให้เห็นถึงความต่างชั้น นี่ก็ถือซะว่าเป็นการล้างแค้นให้กับน้องแอตลาสด้วยเลยก็แล้วกันนะครับ อาคาอินุ จากทหารเรือยศพลเรือเอก สู่ทหารเรือยศจอมพล ที่ก็ยิ่งใหญ่ไม่น้อยเลยล่ะครับกับอาคาอินุ หรือซากาซุกิ ทั้งๆที่เขาก็เป็นทหารเรือที่เปี่ยมไปด้วยความยุติธรรม ขยัน ตั้งใจทำหน้าที่ของทหารเรือ แต่ทำไมคนถึงได้เกลียดเขาเยอะขนาดนี้ ก็ต้องขอย้อนกลับไปในมหาสงครามที่มารินฟอร์ด ท่ามกลางสมรภูมิที่เหล่าทหารเรือกำลังต่อสู้กับกลุ่มโจรสลัดหนวดขาว ก็ได้มีลูกเรือของกลุ่มหนวดขาวคนหนึ่งเขามีชื่อว่าสควอลหมอนี่ได้แทงเข้าไปที่หน้าท้องของหนวดขาวสุดแรงเกิดจนดาบทะลุเข้าไปถึงอีกฝั่งของร่างกายหนวดขาวเลยล่ะครับแต่สุดท้ายหมอนี่ก็ร้องไห้เสียใจกับสิ่งที่ตัวเองได้ทำลงไปเพราะเขาโดนอาคาอินุปั่นหัวครับบอกประมาณว่าหนวดขาวน่ะจะเอาลูกน้องปลายแถวไปแลกกับเอสนั่นเองครับซึ่งถ้าสควอลยอมแทงไปที่หนวดขาวอาคาอินุเขาก็จะยอมปล่อยสควอลและเหล่าพวกพ้องไปนั่นเองครับนอกจากนี้ตัวของอาคาอินุยังพยายามที่จะเข้ามาสังหารตัวของลูฟี่ที่เป็นลูกชายของ Monkey D. Dragon หัวหน้าของกองทัพปฏิวัติด้วยมือของตนเองแต่ก็ได้เอสนี่แหละครับที่เข้ามาขัดขวางไว้ทำให้เอสเนี่ยเสียชีวิตแทนตัวของลูฟี่ในเหตุการณ์ครั้งนี้สร้างความเจ็บปวดและเศร้าโศกให้แก่เรื่องราวณเวลานั้นเลยล่ะครับซึ่งก็จะรวมไปถึงผู้อ่านแฟนๆวันพีซทั่วโลกด้วยซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นครับแหมเสียดายตัวละครเท่ๆอย่างเอสเป็นอย่างมากเลยนะครับเนี่ย ไคโดมาถึงอดีตหนึ่งในสี่จักรพรรดิโจรสลัดอย่างไคโดกันแล้วนะครับที่การปรากฏตัวครั้งแรกของเขาเนี่ยก็คือการมาฆ่าตัวตายโชว์กันเลยทีเดียวแต่ก็ไม่สำเร็จครับเพราะว่าพี่แกเนี่ยอึดถึกทนมากๆจนถูกขนานนามว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกกันเลยทีเดียวซึ่งที่ที่พี่แกพำนับอยู่เนี่ยมันก็คือวาโนคุนี้ครับดินแดนที่เป็นหนึ่งในเรื่องการสร้างอาวุธสุดแข็งแกร่งเช่นพวกดาบชั้นเลิศต่างๆก็มีที่มาจากดินแดนนี้นี่แหละครับแต่ถึงจะร่วมมือกับโอโรจิโชกุนชั้นเลวที่ปกครองดินแดนวาโนะตัวของไคโดเนี่ยเขาก็ไม่ได้ดูแลหรือช่วยเหลือให้ชาวบ้านมีชีวิตความเป็นอยู่ที่สุขสบายอะไรเลยครับและหลายคนยังเป็นเหยื่อการทดลองของผลปีศาจเทียมและการปิดประเทศที่ก็ส่งผลให้เด็กๆหลายคนเนี่ยก็ยังไม่สามารถกินอิ่มนอนหลับได้เช่นโอทามะและโอโทโกะที่ก็จะเป็นตัวละครที่น่าสงสารสุดๆไปเลยใช่ไหมล่ะครับคือถึงแม้ว่าตัวของไคโดจะไม่ใช่ต้นเหตุความเดือดร้อนของชาววาโนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตามแต่ก็มีส่วนร่วมอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่ๆเลยใช่ไหมล่ะครับในช่วงท้ายของวันพีซภาควาโนะคุนี้ฉากที่ลูฟี่ใช้หมัดเทพวานอนซัดใส่ไปที่ไคโดซึ่งก็จะมี flashback ย้อนความลำบากของชาววาโนะขึ้นมามันก็สามารถทำให้เราคนดูได้ซาบซึ้งดีใจกับชาววาโนะที่จะได้หลุดพ้นจากความยากลำบากนี้สักทีใช่ไหมล่ะครับ เผ่ามังกรฟ้าหากจะถามว่าตัวละครตัวไหนที่วันๆไม่ทำอะไรเลยแต่เดินไปไหนมาไหนก็สามารถทำให้คนตุยเย่ได้แล้วคำตอบก็อาจจะเป็นคนของเผ่ามังกรฟ้านี่แหละครับพวกเผ่ามังกรฟ้าเนี่ยก็จะถือว่าตัวเองเนี่ยเป็นสายเลือดของยี่สิบเผ่าที่ร่วมกันก่อตั้งระบบรัฐบาลโลกที่เหมือนกับจะเป็นอำนาจสูงสุดของโลกในวันพีชขึ้นมาก็เลยมีทัศนคติที่ว่าตัวเองเนี่ยมีสถานะไม่ต่างอะไรกับพระเจ้ามีสิทธิมากกว่าคนปกติทั่วไปเลยมองว่าคนจากเผ่าพันธุ์อื่นๆที่ไม่ใช่เผ่ามังกรฟ้า ว่าจะมีสถานะที่ไม่ต่างอะไรจากหนอนแมลงเลยนั่นเองครับและถ้าเกิดว่ามันไม่พอใจอะไรใครขึ้นมาแล้วก็สิ่งที่ศัตรูของเผ่ามังกรฟ้าจะต้องเจอก็คือกำลังรบที่แข็งแกร่งที่สุดของรัฐบาลโลกอย่างพลเรือเอกเลยด้วยตัวอย่างเช่นชาลอสที่มาเดินกลางในหมู่เกาะชาบอดี้แต่ก็ดันโดนโซโลเดินหลงมาขวางหน้าชาลอสเนี่ยก็รีบงัดเอาปืนขึ้นมายิงแล้วโดยหลังจากนั้นก็จะโดนลูฟี่ต่อยไปที่หน้าก็ติดต่อพลเรือเอกอาโอคิจิให้มาหาแล้วลอสวอลได้ทำการกดขี่ข่มเหงนองบราลูกเรือคนปัจจุบันของทาฟาลกาลอ ยาแม็กที่ยิงเรือของซาโบในวัยเด็กจนระเบิดด้วยปืนอะไรก็ไม่รู้แต่โคตรแรงนอกจากนี้เผ่ามังกรฟ้ายังเคยก่อวีรกรรมชั่วๆมากมายเช่นฆ่าล้างเผ่าพันธุ์คนจากเผ่าอื่นบนเกาะก๊อตวันเล่จับผู้หญิงที่ไม่เต็มใจมาทำเมีย ซื้อขายทาสและใช้ทาสเหล่านั้นจนตายตัวละครแบบนี้เนี่ยมีใครรักพวกมันบ้างหรือเปล่าครับก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยว่ามุมมองชีวิตคุณเป็นยังไงกันบ้าง ห้าผู้เฒ่าแห่งดวงดาวหรือโกโลเซจริงๆแล้วพวกห้าผู้เฒ่าเนี่ยมันก็จะเป็นเผ่ามังกรฟ้าเหมือนกันครับเพียงแต่ว่าพวกเขาเนี่ยอาจจะมีมันสมองระดับที่เรียกได้ว่าชั้นเลิศแต่ละคนเนี่ยก็คือสามารถเป็นสุดยอดผู้นำในประเทศของตัวเองได้เลยนะแต่พวกเขาจะปกครองแบบไหนอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ด้วยเหตุนี้นี่แหละครับพวกนี้ก็เลยจะพูดจารู้เรื่องมีเหตุมีผลไม่ใช่ว่าเอะอะอะไรก็จะควักงัดปืนออกมายิงกันอย่างเดียวเลยแล้วก็แต่ละคนเนี่ยก็จะเป็นนักสู้ที่มีฝีมือร้ายกาจมากๆเลยด้วยก็ต้องมีการออกกำลังฟิตหุ่นปึงปังกันนะเนอะรูปร่างของพวกห้าผู้เฒ่าแต่ละคนเนี่ยมันก็เลยจะไม่ได้ผิดรูปผิดร่างเหมือนกับพวกเผ่ามังกรฟ้าทั่วไปแต่ก็ด้วยความที่เคยเป็นเผ่ามังกรฟ้า mindset ของพวกผู้เฒ่าพวกนี้เนี่ยเขาก็เลยจะมองว่าตัวเองเนี่ยสูงส่งส่วนคนทั่วไปเนี่ยก็ไม่ได้ต่างอะไรจากหนอนแมลงเช่นกันครับวีรกรรมแบบคร่าวๆของพวกนี้เลยก็จะเป็นอำนวยความสะดวกให้กับพวกเผ่ามังกรฟ้าหรือขุนนางขุนนางระดับสูงในการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์อื่นเช่นผู้คนบนเกาะก๊อตวันเล่เรียกได้ว่าแบบไหนก็จัดให้ได้แถมยังเก็บกวาดปิดบังเรื่องราวที่สุดแสนจะโสมมให้ด้วยเช่นการที่แบบทำลายเกาะก๊อตวันเล่ทั้งเกาะลบเกาะก่อนนั้นออกไปจากแผนที่โลกเลยหรือจับตัวหญิงสาวที่เผ่ามังกรฟ้าหมายปองซึ่งสาวๆพวกนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ได้เล่นด้วยนะเอามาประเคนให้คนจากเผ่ามังกรฟ้า หนึ่งในห้าผู้เฒ่าที่น่ามันหน้าที่สุดณเวลานี้เลยเนี่ยก็คงจะต้องยกให้กับตัวของเซนเจกเซียแซทเทิลคนดังคนนี้แล้วล่ะครับที่ก็จะทำการเบียดเบียนชีวิตอันแสนสงบสุขของบาโทโรมิวคุมะตั้งแต่เด็กยันแก่เลยทีเดียวแถมยังลักพาตัวจินนี่ที่ก็น่าจะเรียกได้ว่าเป็นคนรักของคุมะไปให้คนของเผ่ามังกรฟ้ามันขืนใจจนมีลูกและทดลองสร้างมนุษย์ที่มีพลังพิเศษจากผลปีศาจจนเธอตุยไปอีกนี่แค่น้ำจิ้มนะครับผมว่าอีกสี่คนที่เหลือเนี่ยก็น่าจะมีดีกรีความชั่วไม่ต่างกันมากเอาไว้ในเนื้อเรื่องวันพีชเปิดเผยออกมาเมื่อไหร่เราค่อยนำเรื่องราวพวกนั้นมาทำตัวร้ายที่เราโคตรจะเกลียด episode ที่สามแบบแยกกันเป็นตัวๆกันเลยอีกทีนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับ สิบ ตัวร้ายที่เราโคตรจะเกลียดจากเรื่อง One Piece episode ที่ สอง มีตัวละครตัวไหนที่คุณโคตรจะเกลียด หรือมีตัวละครตัวไหนที่ไม่ได้อยู่ใน rank นี้กันบ้างหรือเปล่าครับ หรือว่าถ้าในคลิปนี้ ผมมีข้อมูลตรงไหนที่ตกหล่นเรียนไปบ้างแล้วล่ะก็ เพื่อนๆก็สามารถช่วยกันคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ ตามสะดวกเลยนะ เดี๋ยวเอาไว้ว่างๆ ผมจะเข้าไปตอบ ซึ่งผมก็ขอติดตัวของเผ่ามังกรฟ้า และห้าผู้เฒ่าแห่งดวงดาว แต่ละคนเอาไว้ก่อน เอาไว้ถ้ามีข่าวสารข้อมูลของพวกเขาเพิ่มเติมขึ้นมาแล้วล่ะก็ เดี๋ยวเราจะมาทำ episode ที่ สาม ให้ดูกันแน่ๆเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปโหลดเกม yggdrachronicle มาเล่นกันด้วยนะครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเติมเต็มกำลังใจให้พวกเรา ช่อง Shinobi หกสิบเก้า สามารถทำคลิปดีๆแบบนี้กันต่อไปได้เรื่อยๆทุกอาทิตย์ด้วยนะครับ หรือถ้าอยากสนับสนุนพวกเราเนี่ย ก็สามารถสมัครเป็น Membership หรือ Super Thanks กันเข้ามาได้ ยิ่งผมมีสมาชิกเยอะ ผมก็จะสามารถสร้างอีโมจิมาให้พวกคุณใช้ได้กันแบบเยอะๆเลยด้วย สุดท้ายนี้ ขอบคุณที่รับชมกันจนจบ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ